สวัสดีค่ะเพื่อน
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาขี่จักรยานกันดีคะ
ๆ ใช่ อันนี้นะคะเป็นจักรยาน
อันนี้เป็นกล่องครับที่ใส่จักรยานครับ
ใช่ จักรยานขาไถนะคะ แบรนด์
ที่ให้พี่บุญอันนี้ใหญ่กว่าครับแต่อันนี้เล็กอ่ะอันนี้ไม่มี
Cruzee จักรยานขาไถของอเมริกานะคะ ซึ่ง
แล้วไม่มีอย่างนี้ครับ
อันนี้เรากะซื้อเป็นให้วันเกิดของขวัญน้องใบกี่ขวบคะ
สองขวบแล้วครับ
สองขวบนะคะ
อันนี้ของพี่บุญนะเนี่ยครับ
ใช่เขาบอกว่าขาไถเนี่ยใช้ได้ถึงหกขวบเลย งั้นเดี๋ยวเรามาแกะเรามาแกะกันเลยไหมคะ
หกขวบ โอเคได้
ได้ค่ะ นี่ อันนี้มี prop มาเพิ่มนะคะ
อันนี้เอาไว้ใส่จักรยาน
ใช่ อันนี้เป็นที่จอดจักรยานนะคะ เราซื้อมาของแบรนด์ เซเว่นฮันเดรด Kids ของเสี่ยวมี
อันไหนเขาบอกที่ใส่ที่จักรยานนั้นเนี่ย
่ ใช่ค่ะ
เดี๋ ยวเรามาแกะกันเลยเนาะ
อ่า เดี๋ยวเรามาแกะ งั้นเดี๋ยวเรามาเก็บ แกะออกมาเลยนะน้องบุญ
โอเคได้
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
มีจักรยา
อันนี้เป็น
โอ้โ
น
จักรยานของ
ห
อันนี้คือสีพิงค์นะคะสีพิงค์เบอร์เรล
ใช่ค่ะ ใช่ครับ นี่ครับ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้เอาไว้ใส่
เป็นเบาะค่ะ เป็นเบาะแบบนี้นะคะ
ไอ้ แต่อันนี้เป็น
อันนี้ก็เป็นล้อ ล้ออีกอันนึงนะคะ สวย สีสวยมากเลยค่ะ
นี่ครับนี่เป็นอันนี้
อันนี้เป็นแฮนด์ค่ะ หมดยังครับ
แต่
คู่มือนะคะ คู่มือ Cruzee นะคะ
นี่เป็นอันนี้ครับมันมีออกมีทางออก
นี่ ว้าว ประกอบไม่น่ายากค่ะ ง่ายๆนะ
มันก็ได้ไม่ยากเรื่องนี้
A few moments later.
นี่นะคะ เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ
เจ็บไวมากเลยค่ะ
น้ำหนักเบามากๆนะคะ เขาบอกว่าเด็กที่เริ่มต้นขาไถนะคะ
ไม่มีที่ขีด
ยี่ห้อนี้ Cruzee นะคะ อันนี้รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวอักษรมันจะเป็นแบบนี้นะคะ
โอเคขอขีดได้ไหม
อ่า เดี๋ยวพี่บูนจะลองสาธิตให้ดู
แล้วที่วางนั้นมันเอามาจากไหนมาม้า
ที่วางนี่ของเสี่ยวมี่ค่ะ ที่เราซื้อนะคะ นี่ เซเว่นฮันเดรด Kids
อ๋อในเขาในกล่องเขาไม่มีแถมให้เนาะ
ใช่ เขาไม่มีแถมค่ะ
อ๋อนี่กล่อง
นี่นะคะ อ่ะ พี่บูนลองไถดูนะคะ
โอ้โห
ไถง่ายไหม
ได้ดิสก็ชนแล้วอ้า
ปุ๋ง <laughs> ไม่ใช่อ่าโอเคไหม
โอเคไหมเบาไหมลูก
มามันเยอะครับว่าว่าเยี่ยมบ้าจีโกบ้า
เป็นไงเบาไหมคะ
บ้าจี
เบา แต่จริงๆ อุป- อุปกรณ์เล่นนะคะ ควรจะต้องมีหมวกกันน็อกกับสนับนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรารออุปกรณ์ให้ครบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกที
ปุ้ง
เดี๋ยวไว้เราไปสนามจริงกัน ดีไหมบุญ
โอเค
มีเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะ แถวๆใกล้ๆบ้านเรามีสนามขาไถด้วย เดี๋ยวเราพาไป
อ๋อโอเคนะครับงั้นลาเพื่อนๆก่อนนะพี่บุญนะ
โอเคไหมคะ
โอเค
งั้นวันนี้เราไปแค่นี้ก่อนเนาะ
โอเค
บ๊ายบาย อย่าลืม
กด subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe และแชร์ด้วยนะครับ
อย่าลืม subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ